สามปีในการออกกำลังกายตั้งแต่ปีหกสี่จนถึงปีหกเจ็ดก็ได้แค่ความแข็งแรงค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวสูงวัยทุกทุกท่าน มื้อนี้เฮามาเฮ็ดท่านี่เพื่อเป็นการฟิตเฟิร์มขาแล้วก็ช่วงขาเบียดหรือว่าฟิตต้นแขนให้ต้นแขนฟิตกระเชเอ่อกระชับ firm ค่ะทุกคนด้วยท่านี้หนึ่งร้อยครั้งสามเซตเอิ้นได้ว่าลิ้นห้อยกันไปเลยทีเดียวค่ะสำหรับสวสูงวัยก็มีหลายๆคนมาเม่นนะคะว่า ออกกำลังกายทำไมไม่ผอม บางคนก็บูลลี่ว่า แก่แล้วยังจะมาออกกำลังกายเป็นเด็กๆ ไปเข้าวัดฟังธรรมโน่นยายว่าซั่นมันบ่เกี่ยวกับแก่บ่แก่หรอกค่ะพี่น้องในการออกกำลังกาย ขอให้เรามีสุขภาพดี การออกกำลังกายไม่จำกัดทุกเพศทุกวัยหรอกค่ะทุกคน เราก็ออกได้ ถึงจะแก่ยังไงก็ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อย เพิ่มความกระชับแข็งแรงให้กับร่างกายให้กับกล้ามเนื้อ จะได้ไม่ป่วยติดเตียงค่ะ ที่ออกกำลังกายไม่ใช่เพราะว่าอยากจะได้โน่นนี่นั่น อยากจะเป็นเหมือนเด็กหรอกค่ะทุกคน สวสูงวัยออกกำลังกายในสไตล์ของเราเองก็อยากจะแข็งแรง ไม่อยากเป็นคนป่วยกระเสาะกระแสะเดินไปก็ขาโกง กระย่องกระแย่งเดินไปรู้เลยว่าอายุเยอะแล้วจะเดินขาโกงกันทุกคน ก็อยากจะมีสุขภาพที่ดีก็ต้องออกกำลังกายค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าออกกำลังกายฝืนกับร่างกายสภาพตัวเองก็ทำได้เท่าที่เราทำไหวค่ะ วันนี้ก็มาทำท่านี้หนึ่งร้อยครั้งสามเซต ตบท้ายด้วยการกลิ้งอีกสักสามสิบครั้งค่ะ ก็จะเป็นการออกกำลังกายในแบบของเราเองค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้กับสวสูงวัยห้าสิบบวกในการทำคลิปออกกำลังกายถึงแม้ว่ายอดวิวจะน้อยนิด แต่เราได้สุขภาพก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับการออกกำลังกายในสไตล์สวนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ เรามาออกกำลังกายกันเลยค่ะ